ครับอันนี้อยู่กับเรานะครับกลุ่มชอบเที่ยวไม่ชอบซิ่งนะครับผมนะครับ นี่นะครับเอกชอบเที่ยวไม่ชอบซิ่งนะครับผม วันนี้นะครับแอดมินเอนะครับ สวัสดีครับป๋าบุญชัยวันนี้เราจะไปไหนกันเลย
แม่กระปอง
แม่กำปองแล้วก็ปางบุ๋ง
ใช่ไปหลายที่เลย
ไปหลายที่นะครับผม อันนี้ แอดมินออสเพิ่งมาถึงนะครับแอดมินออสครับ
ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้เราจะไปไหนครับ
ปังอุ๋งปังอุ๋ง
ปางอุ๋งนะครับผม
ไม่ใช่ปังอุ๋งสุพรรณนะปังอุ๋งแม่ฮ่องสอน ใช่บ้านรักไทย
บ้านรักไทยนะบ้านรักไทย
บ้านรักไทยด้วยบ้านรักไทยแม่กำป๋องด้วย
แม่กำป๋องด้วย
อันนี้ไม่ได้ไปครับมาส่
วันนี้มาส่งนะครับอ๋อ
งเพื่อนครับ
เราบอกว่าเจอกันแล้วจะได้ที่ปิดปาก
ไม่มีครับเพราะหมดแล้ว
เที่ยว
นี่เพื่อนขี่จากพระสมุทรเจดีย์เลยนะมาส่ง
โอ้โหโคตรปลื้มใจเลยอ่ะ
โอ้โห
มึงทำไมครับกูมารับเบียร์ไม่ได้มารอมึง
ขี่มาส่งนี่นะครับโอ้รถแอดมินเรานะครับ รถแอดมินนะมี เก้าอี้ด้วย ครับผม
เต็มที่เท่าไหร่ป๋า ไป 110ที่ป๋าขี่ได้ใช่ไหม
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ วงเวียนใหญ่นะครับผมเรา ไปกันทั้งหมด3คันนะครับ มีฟอร์ซ่ามี ADV นะครับผมฟอร์ซ่าของแอดมินออสอีก1คันนะครับผม โอเคครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกัน ที่ จุดหมายปลายทางข้างหน้าต่อไปนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่อินบุรีนะครับผมฝนตกมา ตลอดทางนะครับผมก็ นี้ก็รถแอดมินของเราก็ได้ สละ โต๊ะ ไป2ตัวแล้วก็หม้อหุงข้าวนะครับผม แก้วน้ำนะครับผม เรียบร้อยนะครับตามไปเก็บได้แต่แก้วเยตินะครับแต่ฝาไม่มีนะครับ ไปแล้วครับผม พักรถ แป๊บหนึ่งครับผม เส้นทางนี้ยังอีกยาวไกล เป็นไงครับรู้สึกยังไงบ้างครับตอนของร่วงไปทำไมคุณไม่ลงไป ไม่รู้สึกเหรอครับ
ผมว่าแล้วรถตู้บีบแตรนึกว่ารถตู้หาเรื่องเนี่ยเขาบีบแตรว่าของร่วง
ของร่วงนะครับผม เป็นไงบ้างครับตามไปเก็บแล้วเห็นสภาพ
ก็สภาพกาแฟซื้อมา20ซองก็เละเลยฮะเละไม่เหลือชิ้นดี
ไม่ต้องกินนะครับ
เก้าอี้ซื้อมาแพงมากเลยนะ2ตัวแตก
เป็นไงแตก
หม้อสนามเละ
หม้อหุงข้าวสนาม
หม้อหุงข้าวสนามกาแฟกระทะ
โอ้
จานชามช้อน ที่สำคัญแก้วกาแฟเนี่ย2 ใบเละแก้วเยติแก้วเยติรอด
แก้วกาแฟ 2ใบ แก้วยติยังดีนะได้แก้วคืนฝาแตกตั้งมันหาวได้
แต่ฝาแตก เหมือนว่ามันจะร่วงตั้งแต่รถตู้บีบแตรเตือนอ่ะ
หนูนอนหนูนอน
ถุงนอนไม่เป็นไร แต่มันไม่ซับน้ำเอ้ยไม่
โอเคเดี๋ยวสักพักเราจะเดินทางต่อนะครับ
มันไม่ดูดน้ำ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัด ตากแล้ว พักรถอยู่ที่วัด ถ้ำอินทนินนะครับ
นี่อันนี้จังหวัดตากแล้วใช่ไหม
ครับ ไม่ไหวนะครับมี แอดมินเอไม่ค่อยสบายนะครับ
นี่ก็ค่ะ
อากาศตรงนี้ก็ หนาวครับอากาศหนาวเลยทีเดียว 23-24 องศานะครับ เดี๋ยวสักพักเรา จะเดินทางกันต่อนะครับ ทริปเราก็เปลี่ยนแปลงได้กันตลอดนะครับ นี่เราก็คิดว่าเราจะ ไป ค้างที่ อุทยานแห่งชาติ แม่เงาก่อน1คืนนะครับผม เพราะว่าสมาชิกเรา ไม่ไหวนะครับ
ใครไม่มาแล้วจะเสียใจนะ
ใช่แล้ว
ใครไม่มาแล้วจะเสียใจนะอากาศอย่างนี้เลย
หนาว โอเคครับ
ร้อน
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ น้ำพุร้อนแม่กาสานะครับผม
ออกลูกบัวหน่อยได้ไหม
นี่น้ำพุนะครับ น่าจะร้อน ต้มไข่ สุกอะครับ เป็น ธรรมชาตินะครับความร้อนจากธรรมชาติ ตอนนี้ก็เหล่าแอดมินเราก็กำลังจะผ่อนคลายนะครับแช่น้ำพุร้อนนะครับ เป็นยังไงบ้างครับแอดมินออส
ร้อน ร้อนมาก
ร้อนร้อนเหรอครับผม
ร้อนร้อนกำลังดีกำลังดี
อ๋อร้อนกำลังดี
นี่แนะนำเลยนะครับที่ใหม่ที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่
ครับ
เขาเรียกน้ำพุบ่อน้ำพุร้อนแม่กาสา
ครับอยู่ในจังหวัดอะไรครับผม
จังหวัดตราก
ฮะ
แม่ฮ่องสอน
ครับผม
เอ้ยแม่สอดแม่สอด
อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
แอดมินเราจะสับสนหน่อยเพราะเมื่อคืนไม่ได้นอนขับรถมาทั้งคืน
ใช่ ร้อนไหม
เป็นยังไงบ้างครับแอดมินเอ
ร้อน
รู้สึกยังไงครับ
ร้อน
อ๋อร้อนนะครับ ลงไปแช่ไหมครับ
อันนี้ร้อนกว่าอีกอ่ะ
ลงไปแช่ไหม
แค่เท้าก็ร้อนจะแย่แล้ว
ขึ้นมาก็จะเอาช้อนขูดได้เลยอ่ะ แทงตัวขึ้นมาช้อนขูดได้เลย
เฮ้ยตรงนี้เบาอ่ะ
<laughs>
ตรงนั้นไม่ปวดไม่ร้อนตรงนี้เบาอ่ะ
นะครับ
เออมันแค่ผ่อนคลายมีหอยด้วยเหรอพี่ไม่ตายเหรอ ร้อนร้อน ขึ้นมาหน่อยดู
ก็ ใช้รถออโต้ขึ้นเขา ลงเขาที่สูงชันครั้งแรกของผมเนาะ ก็ค่อยๆไปนะครับ ยังมือใหม่อยู่ครับกับรถออโต้ อุทยานแห่งชาติแม่เมยนะครับ เจ้าถิ่นนะครับเจ้าถิ่น สุดยอดเลยครับ ฟอร์ซ่า300นะครับผม กำลังขึ้นเขาขึ้นดอยนี่ ยังเหลือนะครับ ยังได้อยู่ แต่ช่วงลง engine ผมยังใช้ไม่เป็นนะครับ โอเคครับผม ถึงแล้วครับผมอุทยานแห่งชาติแม่เมย เดี๋ยวเราเข้าไป ติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับมากางเต็นท์ครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่อุทยานแห่งชาติ แม่เมยครับผม
สาวเมยแม่มอน ไม่ใช่หรอวะ มันต้องสาวมอนแม่เมยดิวะ
เราก็ว่าจะขึ้นไปม่อนอะไรนะ แต่ว่ามันทางมันน่ากลัว
ม่อนกิ่วลม
เราก็เลยเอาแค่ตรงนี้พอ
เรายังไม่สีมือเอาบอกตรงๆเลยนะ เรายังไม่เทพเรื่องการใช้รถออโต้เลยไม่กล้าขึ้นกลัวลงไม่ได้
เอาโอเคฮะเอาอยู่
แต่ถ้าเป็นรถโซ่อะถึงไงถึงกันไปได้แน่นอนไม่กลัว
นี่ครับ ตอนนี้แอดมินออสกำลังสาธิตการทำกับข้าว อย่างชำนาญ
เดี๋ยวหั่นกระหล่ำเสร็จแล้วนะครับง่ายๆเลย หั่นเสร็จปุ๊บใส่น้ำเอาลำตีปั๊บปั๊บปั๊บ กินกันได้อร่อย
ครับ แอดมินกำลังทำแล้ว เป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้สมาชิกเราหายไปคนนึงแล้วนะ
สมาชิกหายไปคนหนึ่ง
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราต้องเดินไปซื้อน้ำกันเนาะ
สมาชิกเราหายไปคนนึงแล้ว ป๋าบุญชัย
ขอบคุณชัยครับ
น่าจะไม่ไหวแล้วหลับ
เข้าสมาธิ ครับแอดมินออสมีอะไรให้ผมช่วยบ้างครับ
เดี๋ยวซื้อน้ำกัน
หลายอย่างเลยคุณไม่ช่วยอะไรผมเลยมึงอ่ะ
อันนี้เราถอดเครื่องมันจะดูอันนั้นนะไม่นะ
โอ้ยคนอื่นยิ่งกว่านี้ดิบๆหน่อยอย่าไปอะไรมากมาย
อันนี้ครับไส้กรอกมาจากกรุงเทพนะครับ
อันนี้ไปล้าง อิสลามนะ ไส้กรอกไก่ผสมเนื้อหมู อันนี้ไม่ใช่ว่าวางไว้นี่นะเดี๋ยวเราเก็บกันนะ ท่องเที่ยวอุทยานที่ไหนก็ช่างนะ เราต้องเก็บจานชามเราก็เตรียมมาเราไม่ใช่จานชามพลาสติก เอ้ยหยิบชามมาก่อนไปหั่นไส้กรอกก่อน
ไป
ปลายังไม่เอาเลยแม่งล้างไม่ออก
อันนี้เรากองไว้เดี๋ยวเราเก็บนะครับเราไม่ใช่ว่าจะอะไรนะ
เดี๋ยวไปกินต่อ
วันนี้มีเมนูอะไรครับผัดไส้กรอก
ผัดไส้กรอกไข่เจียว
ผัดไส้กรอกกับ
กะหล่ำปี
กะหล่ำ แล้วก็ไข่เจียวนะครับ
ไข่เจียวไก่
แล้วก็ไส้กรอกทอด ไส้กรอกทอดเอามาใช่ไหมเอาน้ำมันมาใช่ไหม
เอามา
แต่ไส้กรอกทอดนี่นะครับ
ส่วนไก่ใครอยากกินซื้อจากข้างนอกมานะที่นี่แม่งขายเป็นตัว
ไก่มีด้วย เอาไก่ไม่มี
ข้างล่างขายเป็นตัวนะไม่แบ่ง
ส่วนเส้นทางที่ขึ้นมานะครับ ผมก็ไปทับเบิกมาก็หลายครั้งอยู่ ผมว่ามันค่อนข้างจะ
ชันกว่า
ชันนะ ชัน
น่ากลัวกว่า
แล้วก็มันจะเป็นเหมือนรูปตัววีอะครับ
เพราะทางมัน
พอดิ่งลงมาแล้วมันก็เป็นตัววีวนขึ้นเลย
แล้วทางมันแคบด้วย มันเลยน่ากลัว
ก็คือเอาหลักๆก็คือเราไม่มีฝีมือพอในการขับรถออโต้ขึ้นเขาอะครับ ช่วงนี้ บอกตรงๆเลยว่า
อ่อนประสบการณ์
ยังใหม่อยู่เนาะเรายังขับไม่นาน แต่ก็ไปเรื่อยๆไปช้าๆนะไหนมันไปได้มัน ไม่อันตรายเราก็ไป
อ่อนประสบการณ์ เรารู้ว่าเราอ่อนประสบการณ์เราก็ไม่ฝืน เอาเข้าที่เราได้ แล้วเดี๋ยวประสบการณ์จะสอนเราไปเอง
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู กับข้าวเสร็จ
เดี๋ยวรบกวนคุณสุธีไปดูป่าบุญชัยให้ผมหน่อยครับ
อ๋อ
เป็นไงมั่งเป็นยังไงมั่งไม่รู้ไม่สบายหรือเปล่าลองไปดูหน่อย
กำ ลังมาบอกไม่ใช่บอกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เรามาด้วยกันเราต้องห่วงกันนะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
นี่ขนาดมาด้วยกันนะขามาป่าบุญชัยขี่ตามตูดมาสักพักหนึ่งขี่ตาม XADV ไปเฉยเลย
<laughs> หลงเอา64แล้วนะ
บีบแตรตะโกนเรียกยังไม่สนใจ
64แล้ว ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว จากกรุงเทพมา นี่ไกลพอสมควรนะ 600-700 โลนะ
เอ๊ะป่ายกเลี้ยวทำไมวะ 600ตอนนี้เราจากกรุงเทพมานี่637โลแล้ว
600
มาแม่เมยนี่นะอุทยานแห่งชาติแม่เมย637โลพรุ่งนี้เราจะไปต่อ
ใช่
เขาเรียกอะไรวะ
ปางอุ๋งครับปางอุ๋ง
ปางอุ๋ง
จากนี้ไปน่าจะร่วม
300โล
เหยียบ300 โล
อาจจะใช้เวลาวิ่งสัก
จริงๆเราก็ตั้งใจจะไปที่นั่นแหละแต่ว่า ด้วยพละกำลังแล้วก็ กำลังเราไม่ไหวเราง่วงนอนครับ อยู่นี่พักเร็วกว่าโอเคครับเดี๋ยว เจอกัน สวัสดีเช้าวันที่ 10นะครับ เฮ้ยวันนี้วันที่10วันที่11วะ11เนอะ เรากำลังจะขึ้นไปดูทะเลหมอกข้างหน้านะครับผม ขึ้นไปอีก โอเค ไป
กูว่าตรงนี้มาหา
ครับผม ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงม่
หาห้องน้ำ
อนคูบานะครับบ้านคูบาใส ดูบรรยากาศ ยามเช้านะครับ ตรงนี้ทะเลหมอกสวยนะครับ
สวยครับนี่สวย
แต่ขี้งัวเยอะ
คนก็น้อยไปหน่อยเป็นไงป๋าสดชื่นไหมครับ
สวย เยี่ยม
นะครับ
เยี่ยมเลย
นี้คนกางเต็นท์ก็มีน้อยนะครับ แต่ผม กางอยู่ข้างล่างครับ เป็นไงบ้างครับแอดมิน
เสียดายเมื่อคืนไม่ขึ้นมา
เป็นไงครับ เมื่อคืนไม่ได้ขึ้นมาตรงนี้นะ
ไม่ใช่หรอกมันไม่ไหวแล้วด้วย
ครับไม่เป็นไร รอบหน้าค่อยมาใหม่
รอบหน้าไม่มาทางขึ้นน่ากลัว น่ากลัวมาก
โอ
ชั้นจัด
เทียบกันกับ เทียบกันกับ
ทางขึ้นพอๆกับทับเบิกนะแต่ว่ามันแคบกว่าทับเบิกเยอะ
ทับเบิกนะ โอ้
ทับเบิกมันยังมีที่หลบที่อะไรได้อันนี้ไม่มีที่หลบถ้ารถสวนกันต้องอันตรายอ่ะ
อันตรายครับ
ปังเปิดใหม่เปิดสวิตช์ใหม่เพราะผมอยู่ไกลมัน
ข้างบนนี้ม่อนตุดาห่างไปอีก1 โล เราขึ้นไปดูไหม
ไม่ละเพราะเดี๋ยวเราต้องไปปังอุ๋งต่อไง
อ๋อโอเคโอเคครับผม
ออก8 โมงไปถึงปางอุ๋งน่าจะบ่าย 3บ่าย 4
ทางขึ้นปางอุ๋งบ้านรักไทยนะครับ ผมว่ามันค่อนข้างสูงชันเลยล่ะครับ ชันเอาเรื่องอยู่นะครับ ครับ
ยกขึ้นสูงไม่ได้เหรอ
ตอนนี้เราก็มาถึงที่ปางอุ๋งเรียบร้อยนะครับ พอกางเต็นท์เสร็จก็ไปสั่ง เอาไก่กระทะกับหมูกระทะนะครับ มารับประทาน ครับ อากาศที่นี่ก็
พอได้ไม่ถึงกับเย็นมากแต่ว่ายุงเยอะ
เย็นพอสมควร ครับ
ต้องพกมากันนะ
อันนี้คือซอฟเฟลนะครับ เวลาใช้ก็เอามาฉีดๆนะครับ นี่ครับ
แป๊บนึงไปฉีดกัน
น้ำเป็นไงบ้างครับ
เย็น
น้ำเป็นไงเย็นนะครับห้องน้ำสะอาดดีไหมครับ
เฮ้ยห้องน้ำสะอาด
โอเคอยู่
โอเค
โอเค
ทางเดินไปห้องน้ำจากตรงที่เรากางเต็นท์นี่ไกลไหมครับ
ไม่ไกลไม่ไกล วันฉีดหลัง
ทีนี้เราก็มาถึง กางเต็นท์เสร็จก็ประมาณสัก5 โมง 6 โมง ก็เป็นเวลาเกือบทุ่มหนึ่ง
ฝานั่งไหน นั่งไหนก็ได้ งั้นผมเสียสละนั่งใน
ไม่มีเวลาได้เดินถ่ายรูปอะไรนะครับก็
ใกล้เตาหน่อย เอาน้ำหมู
แต่ทางที่ขึ้นมาจากทางแม่เสลียง โหดมากครับ มันทางมันจะชัน
เนี่ยเอาเชือกมาผูกนี่มันนี่น่าจะ
แล้วก็แคบ ทางชันและแคบรถวิ่งสวนกัน มองไม่เห็นนะครับต้องบีบแต่ส่งสัญญาณก่อนว่า รถจะสวน รอบหน้าเราจะมากันอีกไหมครับ
ไม่อะ ทางโหดจัด
ไม่มาใช่ไหมครับทางโหดใช่ไหมครับ
โหดสุดอะ
ครับ
ใครที่คิดว่าแน่ก็มาเลยนะ แต่เขาบอกมีทางลงอีกทางหนึ่งโอเค
แต่ขา กลับเราจะลงอีกทางหนึ่งนะครับ
ป๋า ได้ไม่ต้องละ
เราจะไปลงทางปางมะผ้านะครับ ทาง ปลายปางมะผ้า ทางเจ้าที่อุทยานบอกว่าแนะนำมาว่า
ป๋านั่งริมๆหน่อยนะ
ทางนั้น ไม่ลาดชันมากนะครับ ทีนี้ก็ขออนุญาตกินไก่กระทะก่อนนะครับ
จานอ่ะ